จากกลุ่มฝ่ายซ้ายที่ไม่หวังดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และมีเจตนานะครับสร้างความสับสนสร้างความระส่ำระสายและข่าวนี้แก๊งคอเซ็นเตอร์ พัฒนาเป็นโจรไอทีมาทำการหลอกลวงประชาชนนะมีประชาชน ตกเป็นเหยื่อจำนวนมากนะคำเตือนของท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลเนี่ยก็คงเป็นคำเตือนที่ทุกคนจะต้อง รับฟัง นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นฮะคงต้องดูการทำงานของทางเจ้าหน้าที่แหละ ติดตามคนร้ายเหล่านี้เพื่อดำเนินคดีให้จงได้ส่วนพระอาการของพระองค์ภาฮะตอนนี้ก็รอการแถลงการนะครับของสำนักพระราชวัง นะครับว่า พระอาการเป็นอย่างไรตราบใดยังไม่มีแถลงการตราบนั้นยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นเรื่องราว ที่เกี่ยวข้องกับองค์ภานะท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนะได้โพสต์ข้อความเตือน นะครับเรื่องของข่าวพระอาการนะตอนนี้เป็นการเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับพระอาการของพระองค์ภา ไปดูเรื่องราวของพระองค์ภาก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
The first rite performed by the king in this naming ceremony of the latest member of the Chakri dynasty is the symbolic cutting of a lock of hair.
หลานของเสด็จปู่ ลูกของเสด็จพ่อ เจ้าหญิงของแผ่นดิน สมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา หรือที่เราคนไทยทุกคนเรียกติดปากกันว่า พระองค์ภา
แดดร้อนร้อน ดินนครจะออกไป ไกล
เจ้าหญิงที่ทุกคนให้ความเอ็นดู ตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์ด้วยเรื่องราวความน่ารักแสนสนตามประสาวัยเด็ก จนถึงวันนี้ที่พระองค์ทรงเติบโตเป็นทั้งอัยการต้องรับผิดชอบหน้าที่การงานมากมายจากหลายโครงการที่พระองค์ทรงดูแล รวมถึงทรงเป็นถึงทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ หลานคนแรกของเสด็จปู่สู่แรงบันดาลใจในการตามรอยในหลวงรัชกาลที่ 9 ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชน
คือเรารับเงินเราไม่เอาเงินไปทำอะไรอย่างอื่นนะทำบุญจริงๆนะคะ
โครงการช่วยเหลือประชาชนของท่านนั้นมีทั้งที่ได้สานต่อจากเสด็จปู่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จย่าพระพันปีไม่ว่าจะเป็นโครงการราชทัณฑ์ปันสุขที่ดูแลเรื่องการรักษาพยาบาลนักโทษในเรือนจำมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากที่ช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่เดือดร้อนจากปัญหาน้ำอุทกภัยหรือโครงการสารวะไล่โว่ที่เป็นโครงการช่วยเหลือชุมชนที่ท่านทำมานาน รวมถึงโครงการช่วยเหลือสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งซึ่งพระองค์ภาทรงตั้งเครือข่ายคนรักน้องหมาในพระอุปถัมภ์พระองค์ภาเพื่อให้การช่วยเหลือน้องหมาที่ถูกทอดทิ้งให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อีกหนึ่งโครงการสำคัญคือโครงการกำลังใจที่ให้ความช่วยเหลือเยียวยาด้านจิตใจให้กับผู้ต้องขังหญิงซึ่งพระองค์ภาท่านได้ไปสัมผัสสภาพความเป็นอยู่ของนักโทษหญิงท่านทรงเล็งเห็นว่าการดูแลนักโทษหญิงจะต้องมีความละเอียดอ่อนและต้องเยียวยาด้านจิตใจเป็นพิเศษเพื่อให้พวกเขากลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติหลังพ้นโทษและโครงการกำลังใจนี้ได้ถูกผลักดันในที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติจนได้รับการรับรองและเกิดเป็นข้อกำหนดที่ถูกนำไปใช้ทั่วโลกในการดูแลผู้ต้องขังหญิงคือข้อกำหนดสหประชาชาติว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงในปีพ.ศ. 2553 หรือที่เรารู้จักกันในชื่อย่อว่าข้อกำหนดกรุงเทพ Bangkok Rules เพราะองค์การสหประชาชาติต้องการให้เกียรติประเทศไทยในฐานะเป็นผู้ริเริ่มผลักดันโครงการนี้ครับ หรือโครงการเกี่ยวกับเยาวชน Bounce Be Good เด้งได้ดีเป็นโครงการเทเบิลเทนนิสเยาวชนในพระดำริซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนที่มีฝีมือได้พัฒนาตัวเองให้เป็นที่ยอมรับผ่านการฝึกฝนทักษะด้านกีฬาและเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในรายการต่างๆเพื่อเป็นการทดสอบความสามารถรวมถึงพัฒนาทักษะและต่อยอดจนเป็นนักกีฬามืออาชีพต่อไป
ปอมคิดว่ากีฬาปิงปองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ได้ใช้พลัง
แรงขับออกไปในทางที่ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บวกกับใช้ความคิดด้วยครับ
และอะไรที่ทำให้ปอมฝึกตั้งแต่ในสถานพินิจและปอมอยากเป็นนักกีฬาอาชีพออกมาอยู่ที่ BBG
อยากมีอนาคตที่ดีครับ ไม่อยากกลับไปอยู่ในวงจรแบบเดิมๆครับ
พระองค์ภาท่านมีหลายบทบาทจริงๆนะครับ ทั้งบทบาทชีวิตส่วนตัว ซึ่งทรงเป็นเจ้าฟ้าที่มีความเป็นมนุษย์ มีความเป็นกันเอง เป็นเจ้าหญิงยุคใหม่ที่จับต้องได้ ทันสมัย ครั้งเสด็จไปอุบลช่วยฟื้นฟูอุบลหลังจากน้ำท่วม ทรงให้กำลังใจชาวบ้าน ด้วยความที่ทรงงานมากมาย จึงเสด็จไปล่าช้า ได้ทำการขอโทษต่อประชาชนอีกด้วยครับ
สำหรับประชาชนทุกท่านก็ขอบอกว่า คิดถึงนะคะ แล้ว ขอโทษที่อาจจะมาช้า เพราะว่าตอนน้ำท่วมยุ่งๆก็ไม่อยากจะมารบกวนส่วนหนึ่งส่งมาแต่ของ แล้ว ที่ผ่านมาก็อาจจะงานค่อนข้างเยอะ
อีกหนึ่งบทบาทที่แสดงถึงความแข็งแกร่ง ความเป็นผู้นำ คือการเป็นทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ หลังจากที่ในหลวงมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้รับโอนข้าราชการฝ่ายอัยการ มาเป็นข้าราชการในพระองค์ พระองค์ภาท่านได้ทรงดำรงตำแหน่ง เสนาธิการกองบัญชาการ ทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ได้รับพระราชทานพระยศเป็นพลเอกหญิงและได้รับการประดับพระยศจากในหลวงด้วยนะครับ ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อปีพ.ศ. 2562 พระองค์ภาทรงร่วมในริ้วขบวนเสด็จด้วยชุดทหารและอยู่ร่วมพิธีตลอด แถมยังต้องร่วมในริ้วขบวนเสด็จ ถ้าไม่แกร่งจริงยืนระยะไม่ได้นะครับ และอัปเดตล่าสุดนี้ท่านได้เป็น Green Beret กิตติมศักดิ์ของกองทัพบกสหรัฐ และได้รับทูลเกล้าถวายดาบสปาร์ตันแบบสั่งทำพิเศษจากผบ.หน่วยปฏิบัติการพิเศษกองทัพบกสหรัฐเพื่อเป็นเกียรติแก่พระองค์ด้วย ความเป็น modern monarchy ของเจ้าหญิงพระองค์นี้ที่เติบโตมาบนเส้นทางที่เรียบง่ายธรรมดาแต่สง่างามในทุกบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยคือบทบาทที่รวมเป็นหนึ่งเดียวของเจ้าหญิงผู้ซึ่งเป็นหลานของเสด็จปู่ลูกของเสด็จพ่อ เจ้าหญิงเจ้าฟ้าของคนไทยผู้เป็นที่รักยิ่งของทุกคน ขอพระองค์ทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงเป็นมิ่งขวัญของคนไทยตลอดไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนะองครักษ์พิเศษของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับได้โพสต์ข้อความบอกว่าขอเตือนพี่ๆน้องๆของผม ถ้ามีข่าวเกี่ยวกับพระอาการพระองค์ภา หายประชวรอย่าเข้าไปดูนะครับนะโดนดูดเงินหมด พวกเลวนะปัจจุบันหันมาเล่นของสูงกันแล้วนะหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลเนี่ย ได้โพสต์ข้อความนี้ ผมนะถูกถามจากหุ้นส่วนมากมายเลยพระอาการของพระองค์ภาเป็นยังไงมีลิงก์ส่งไปในไลน์ส่งไปในโซเชียลมีเดียมากมายให้มากด ดูพระอาการของพระองค์ภา นะครับตกลงมันเป็นยังไงทำไมไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของแก๊งดูดเงินด้วย ที่ผ่านมากระแสข่าวลือเกิดขึ้นมากมาย นะกระแสข่าวลือที่เกิดขึ้นก็เกิดจากกลุ่มที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข สร้างข่าวลือสร้างข่าวปลอม นะพระอาการของพระองค์ภาอย่างต่อเนื่องและโจมตีใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ ล่าสุดฮะสำนักพระราชวังได้มีการออกแถลงการฉบับที่3จากนั้นยังไม่มีการออกแถลงการเพิ่มเติม นะฮะ พระองค์ภายังคงไม่มีสติ นะครับรอให้มีสตินะตอนนี้ก็ พยายามจะวีนเครื่องแอคโมนะที่ใช้ในการทำหน้าที่แทนหัวใจนะเพื่อให้หัวใจรักษาตัวเองเป็นการชั่วคราวกำลังจะเอาออกละแล้วก็จะเอาหัวใจกลับเข้าไป นี่คือครั้งสุดท้าย ที่มีกระแสข่าวดังกล่าวเกิดขึ้นมานะครับมีการเสนอ ที่จะใช้มณีแดง นะครับซึ่งตอนนี้คณะแพทย์ยังไม่ใช้ยังรออยู่ นะครับขณะเดียวกันกระแสข่าวลือต่างๆก็เกิดขึ้นมากมายมีการโจมตีพระองค์โสม ปล่อยข่าวลือเรื่องของพระองค์โสม ว่าสวรรคตซึ่งไม่เป็นข้อเท็จจริงแต่อย่างใด นะมีเพียงเลขาของพระองค์โสมเท่านั้นที่เสียชีวิต นะฮะ แล้วก็เกิดข่าวลือลักษณะเช่นนี้มาโดยตลอดนะตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเลยนะทำให้ประชาชนเกิดความสับสนว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคราวนี้เอาอีก นะมีการทำลิงก์ให้มีการกด เพื่อดูดเงินฮะ ซึ่งอาศัยความจงรักภักดีของคนไทยต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ดูดเงินผ่านแอปพลิเคชันนะฮะให้เครื่องไปทำการรีโมท โทรศัพท์ แล้วก็กดเงินออกจากกระเป๋า นะซึ่งกระเป๋าเป็นแอปพลิเคชันนะปัจจุบันกระเป๋าสตางค์ในธนาคารต่างๆนะสิ่งเหล่านี้ผมเรียนหุ้นส่วนและเรียนย้ำโดยตลอดนะครับว่าให้ระมัดระวังตอนนี้กระแสข่าวลือเกิดขึ้นจากกลุ่มฝ่ายซ้าย ที่ไม่หวังดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และมีเจตนานะครับสร้างความสับสนสร้างความระส่ำระสายและข่าวนี้แก๊งคอเซ็นเตอร์ พัฒนาเป็นโจรไอทีมาทำการหลอกลวงประชาชนนะมีประชาชน ตกเป็นเหยื่อจำนวนมากนะคำเตือนของท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนเนี่ยก็คงเป็นคำเตือนที่ทุกคนจะต้อง รับฟัง นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นฮะคงต้องดูการทำงานของทางเจ้าหน้าที่แหละ ติดตามคนร้ายเหล่านี้เพื่อดำเนินคดีให้จงได้ส่วนพระอาการของพระองค์ภาฮะตอนนี้ก็รอการแถลงการนะครับของสำนักพระราชวัง นะครับว่า พระอาการเป็นอย่างไรตราบใดยังไม่มีแถลงการตราบนั้นยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กำลังใจ จากทั่วทุกคนชาวไทย จะรักษา ให้ท่านได้คลายทุกข์ใจ ให้มีแรงผ่านพ้น จากทุกข์ทั้งปวงปลอดภัย อยู่เป็นขวัญ ของชาวไทยทุกทุกคน
อยากจะขอ ให้ทุกคนชาวไทย เป็นกำลังใจ ให้ท่านได้คลายทุกภัย ท่านคอยเป็นแรงผลักดัน ให้คนไทยต่อไป ปกปักรักษา อยู่คู่กับแผ่นดินไทย ขอพระองค์ทรงหายประชวร มีกำลังใจ จะสู้ต่อไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทุกคนชาวไทยช่วยส่งกำลังใจ ขอพระองค์ทรงหายประชวร มีกำลังใจ จะสู้ต่อไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทุกคนชาวไทยช่วยส่งกำลังใจ กำลังใจ จากทั่วทุกคนชาวไทย จะรักษา ให้ท่านได้คลายทุกข์ใจ ให้มีแรงผ่านพ้น จากทุกข์ทั้งปวงปลอดภัยอยู่เป็นขวัญ ของชาวไทยทุกทุกคน ให้มีแรงผ่านพ้น จากทุกข์ทั้งปวงปลอดภัยอยู่เป็นขวัญ ของชาวไทยทุกทุกคน ขอพระองค์ทรงหายประชวร มีกำลังใจ จะสู้ต่อไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ